ลูกขอไหว้พ่อก้าวไกลมาเพิงพาความมานาสักการ สิยอดถวยองค์ผู้เจ้า สวัสดิ์นาทีชิดสมัยเรื่องชื่อลือไกลในผืนพระสุธา อยู่เคียงคู่มวลประชาสักการะบูชากราบไหว้ขอพร ลาดแล้วสุขใจไป บวงสรวงรำไรเทพไทยแวววอนขอ พรนาคาด้วยเทพไทยดามาเป็นสักขี ในการยามนี้ ท่านทรงเมตตา องค์ผู้นำนำสู่นำสอน ท่านทรงเมตตาองค์ผู้นำนำสู่ นำสอน
น้อง
น้อง
ครับผมสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
ซื้อน้องพร้อม
น้องพารวยนะครับบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อคนพารวย
ก็เป็น งวดแรกเนาะแต่เฮาข้ามฝั่งมาทาง
ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์อีกโซนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้ข่าวได้ยินข่าว ว่า บอยตัวเลขถึงมาจากงวดแล้วครับ
ค่ะ
น้อง
ค่ะ ก่อนหน้านั้นค่ะ ถูกมา2งวดแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าอยู่ค่ะ เข้าความฝันค่ะ
คนฝันแม่น
อ๋อส่วนมากจะได้เลขจากความฝัน
ค่ะ แต่ว่าอันงวดที่บ่เข้านั่นก็คือได้เลขแมว
อืม
แต่ว่าบ่ได้เขียนลงนะคะมีแต่เว้าให้ FC ฟังซื่อๆได้ 37ค่ะงวดนั้น
อ๋อ ครับ ก็คือ น้องนี่ก็เป็นช่อง YouTube
ค่ะ
กะ ครับ
ก็สำหรับแนวทางของน้องๆเนาะ
ค่ะ
เลขลับเลขมีที่มายังได้คือเก่าบ่
ได้อยู่จ้ะแต่ว่าอันงวดเมื่อกี้บ่เข้าเนาะเข้าความฝัน
เลขเพื่อน ส่วนมากที่ FC ตามน้องๆก็จะมีเลขความฝัน
ค่ะ
เลขเพื่อน
ค่ะ
รับจากกทม
ค่ะ
เนาะ
นะคะ งวดนี้ก็
เลขลับกับเขาดีแต่ว่าการโดนๆตั้งแต่รู้แม่นบ่ค่ะน้องๆ
ค่ะ <chuckles>
<laughs>
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เข้าความฝัน
เออ
ฝันสองคืนติดเลยค่ะ
เออฝันว่าไงครับงวดที่ผ่านมา
อั่นฝันว่าอั่น ในฝันเนาะเหมือนมันเป็นสงครามนะ
เออ
บัดนี้แม่หญิงกับเด็กน้อยนี่ก็เลยหนี อั่นเขากำลังรบกัน
อ๋อเขาสู้กัน
เออข้อยก็หนีไปนำเขาในฝันนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีเด็กน้อยหนีไปกับเด็กน้อย
ครับ
บัดนี้ แล่นหนีปานใดก็บ่หวิดเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยตามทัน
ครับ
ค่ะบัดนี้พอตามทันเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นสิจัดการให้เบิดนั่นนะเพิ่นสิ
อ๋อ
จัดการให้เบิดก็เลยว่าอั่น
จัดการให้หมด
อย่าฟ้าวมาต่อสู้กันซะก่อนข้อยว่าในฝันน่ะ
ในความฝันใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเอาดาบยาวน่ะให้ เพิ่นน่ะมีมีดสั้น
เออ
บัดนี้ก็เลยต่อสู้กันเนาะเพิ่นก็เลย
เออ
แกว่งมีดมามันก็เลยบ่ถูก ก็เลยหลบก็เลยเอาดาบนี่ฟันเพิ่นคืน
อ๋อคือว่าฟันกันในความฝัน
ค่ะ ของเรามีดยาวของเพิ่นมีดสั้น
อ๋อ อ๋อเขาต่อให้อย่างงี้ใช่ไหม
เขาต่อให้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
อืมครับ
บัดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยผู้ชายคนนั้นก็เลยเสียชีวิต
อ๋อทำไมถึงเสียชีวิต
แล้ว ข้อยฟันเขาเสียชีวิต
อ๋อฟันเสียชีวิตเลยอันนี้ก็คือความฝันงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝันสองคืนติดพร้อมแต่ว่าคืนที่สองนี่สิเป็นผู้ชายอ้วน
อ๋อ
คืนแรกนี่สิเป็นบ่อ้วนปานใดนะค่ะ
เออ
ก็เลยตีให้เป็น509เนาะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็506เป็นตัวกัน
อืมก็เลยถูกถ้าตัดซื้อก็จะซื้อ50 59อย่างงี้เนาะ
ค่ะก็มา59ตรงๆเนาะแล้วก็ 56นะคะที่งวด
เออ ครับครับอืม อืม
ก็
อันนี้ก็คือว่าความฝันอันเก่า
ค่ะ
แล้วงวดนี้ฝันหรือยังงวดนี้
งวดนี้ก็ฝันรอบเดียวเลยค่ะมื้อนี้งวดนี้บ่ค่อยฝันปานใด
เออฝันว่ายังไงครับความฝัน
ฝันว่าอั่นไปในป่าจั่งซี้ล่ะ ปรากฏว่าสิไปหาเลข
ไปหาเลข
ไปหาถ่ายคลิปนั่นนะ
อ๋อ
ก็เลยไปก็มีแต่ป่าเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นคนเต็มอยู่กลางป่าน่ะเขามุงเบิ่งอิหยังบุกัน
เออ
ก็เลยไปนำเขา ไปยืนเบิ่งนำเขาเห็นแต่ประกาศใส่ไมค์อยู่นะคะ
อ๋อ ครับ
เว้าอิหยังบุประกาศใส่ไมค์บ่ได้ยิน
เขาประกาศการใช้โทรโข่งด้วยใช่ไหม
บ่ใส่ไมค์
เป็นไมค์ใช่ไหมอ๋อ
ไมค์เลย ก็เลยย่างเข้าไปใกล้ๆเบิ่ง ก็จั่งได้ยินแหมเขาขายรถนะคะในความฝัน
อืม
มันสิเป็นรถมอไซค์คันสีแดงนะคะ
ขายรถมอเตอร์ไซค์ประกาศขายรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะ ประกาศขายรถแล้วก็คนไปยืนหุ้มเต็มอยู่แต่ว่าหั้น บ่มีไผเว้าหยังจักคนนะ
อ๋อครับ
ยืนนิ่งคือจั่งบ่แม่นคนนะค่ะในความฝัน
อืม ครับ
อั่นบัดนี้ก็เลยไปนั่งฟังนำเขาเขาก็เลยเว้าไปเว้ามาว่าอั่น
ครับ
มอไซค์คันนี้70 บาท
อ๋อที่เขาประกาศใช่ไหม
ค่ะ
คือสิถูกแท้
ก็จั่งว่าล่ะค่ะดีใจว่าซั้นก็เลยฟ้าวจกเงินซื้อเลย
อืม
จกเงินใบร้อยไปซื้อ
70 บาท
70 บาท เพิ่นก็เลยทอนมาให้12 บาทในฝันนะคะ
ในความฝันใช่ไหม
ค่ะ ข้อยก็ดีใจว่าซั้นเนาะโอ๊ยมอไซค์ก็บ่ทันเบิดงวดรถได้คันใหม่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยนี่ล่ะค่ะฝันคักอยู่
เออ
ได้อั่นก็เลยตีเป็น70กับ12
ครับ
อ๋อ
ฝันอาจจะคืนนะน้อง
2-3 คืนแล้วค่ะ
อ๋อครับ อืมก็คือว่ามีแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางเลขลับที่เพื่อนส่งมาให้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีของแมว แต่ว่าของแมวนี่บ่ได้เขียนให้ลงให้
อืม
แต่ตัวเดียวกัน
อ๋อฝันตัวได้ตัวเดียวกันกับที่แมวให้
ค่ะ แมวนี่จับเลขให้ 870
อ๋อ
แต่ว่าแมวนี่จับก่อนที่จะฝัน
อ๋อ
ได้ 870 ค่ะ
แมวจับได้870
ค่ะ
แล้วก็มาฝันทีหลังเนาะ
ฝันทีหลัง
ฝันว่าเขามาขายรถมอเตอร์ไซค์70 บาทอืม
แล้วก็ทอนเงินให้เราพร้อม12 บาท
เออ
จั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ตียากเนาะครับเพิ่นบอกเป็นโตบ่ครับอันนี้อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงกันกับเลขแมว
ครับ
แมวก็เคยจับให้ถูกอยู่อะค่ะ งวด37ก็ตรงๆ อันนั้นเพิ่นจับให้037
เออ
ส่วนมากรู้สึกว่าสิมาสองตัวท้าย
ก็เลยซื้อถูก37ใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยถูก37
ครับผม แล้วทีนี้เลขลับที่เพื่อนส่งมาให้มีตัวไหนบ้างครับงวดนี้
แล้วก็ มีเด่นบน3เด่นล่าง8
อืมครับ
จับคู่เหรอครับ
อันนั้นเล
จับคู่มี093ค่ะ
ขลับกทมบอก
ค่ะ ค่ะ
เลขลับกทม
เลขเพื่อนอันเดียวกันไหม
ครับอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกัน
เลขลับกทม
ที่เพื่อนส่งมาให้เนาะ
ก็ จ้ะก็มี093แล้วก็82แค่นั้นนะคะ
ส่วนเลขฝันของน้องๆนี่มี70กับ12
ค่ะ70กับ12
เลขแมว063
เลขแมว870 ค่ะ
อ๋อ 870 ไม่ได้เขียนหรอก
ตัวเดียวกัน กับว่าได้เขียนจากยานมันหลายตัว
ได้ 70ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ เพราะว่าอันงวดที่ว่าเพิ่นให้ถือนั่นอันเพิ่นให้037เนาะก็บ่ได้เขียนให้ FC จังซี่ล่ะค่ะ <laughs> มันก็มา37
ขออนุญาตน้องเนาะ
ค่ะ
ว่าเงินเขาขายมอเตอร์ไซค์70 บาท
ค่ะ
แต่เขาทอน12 บาท
ค่ะก็แปลกใจอยู่ค่ะ
ระหว่าง70ทอน12เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะ58ไหม
58บ่จ๊ะ
น่าสนอยู่เลยเนาะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ราคา70
เนาะ ค่ะ
จ่ายเงินไป70
ทอน12 บาท
ทอนคืนมา12
หรือ
เหลือ
แล้วแต่นะตัวนี้
ค่ะ
58
เนื้อหา18
ค่ะ
มันสิลอยโตซะแล้วบ่
ก็เลยเอาแต่
เอาตามของน้องนี่แหละเพราะว่าน้องคนแม่นอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมบ่ว่ากัน
ก็เลยว่าเอาแต่70กับ 12ค่ะ
เออ
สำหรับความฝันนะน้องนะ
ค่ะ
ครับ สำหรับเลขเพื่อน
มี093 ค่ะกลับไว้นำก็ได้เนาะค่ะ 063
093 ครับ ครับ
เพราะเลข6นี่ก็เป็นประจำอยู่ค่ะมักกลับหัว
82นะน้อง
82นี่เพิ่นให้เน้นล่างตัวเดียวนะคะให้เม็ดเดียว
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็อีกชุดหนึ่ง063
ค่ะ063
อ๋อ
เป็นตัวกลับไว้ค่ะ
ให้กลับ อ๋อเป็นตัวกลับไว้นะครับ
<laughs> เพื่อ เป็นประจำนะคะ
ครับ
ก็จังอัน 6090สินะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนั้น
ครับก็บ่เป็นการเสียเที่ยวนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะให้กันไว้ด้วยครับเด้อ063093นะครับ
อ่ะโชว์ให้เบิ่งแหน่ ตัวเลขอ่ะ
น้องๆนี่ถือมาจากงวดแล้วครับ เขามาจากงวดแล้วครับ
ค่ะ
น้องอารม
สองงวด
ณ์ต่ำหน่อย
เว้นงวดหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าค่ะ
อ๋อแสดงว่าสามงวดแล้วเนาะ
กับมันสิเป็นเว้นค่ะ
น้องอารมณ์ต่ำหน่อย บังหน้าโอเคอ่ะ
เออคิดไว้เรื่องในเที่ยวด้วยคนขึ้น
เอาดูรอบๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นเด็กฝันนะครับ
ค่ะ
70กับ12นะครับ
เอออันนั้น
ฝันแบบบริตียากเพิ่นบอกเป็นโตอันนี้เรียกเพื่อน
อันนั้นเลขเพื่อน เออ
อ่ะสรุปง่ายๆแค่นี้เนาะครับนอกจากบ่หลายโตเด FC มันจะเว้าให้
อ่ะสรุปง่ายๆมีแค่นั้น
เขียนเด็กข้างล่างเพื่อน
ครับ
ใส่ล่างเป็น
เอาตัวนี้ไปให้น้องถือเบิ่งคือมันสัตว์แท้
เอาตัวนี้ให้น้องถือไหม
คือมันชัดเลย
คือมันสัตว์แท้
พอดีชัดดี
เออจะบะเชงแท้
อ่ะเอาเครื่องปิ้น
อันไหนอันเครือข่ายเอกสารเฮา
น้องเอาตรงหน้าอกพอดีครับ ให้เห็นหน้าเนี่ยเออนังสั่นล่ะ
น้องติดน้ำ
เห็นหูดังนะ
ให้เห็น
น้องเอาลงอีกเออเอา
โอเคนิ่งๆครับ
นิ่งๆครับ
แคปพี่น้องแคปท่านที่รับชมอยู่นะครับ
น้องพารวย
เป็นแนวทางความฝันของน้องพารวยคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งด้วยครับเด้อ
70 กับ 12 แล้วก็ 093 82
โอเคเด็กความฝันกับหลายตัวเนาะน้องนะครับเนาะมี 70กับ12
ค่ะ ค่ะ
น้องๆคนฝันแม่น
แต่ว่าเด็กไอ้เพื่อนให้มาเพิ่นให้มาประจำอยู่บ่ครับ
ให้มาเรื่อยๆอยู่จ้ะ
ครับ
ลางเทื่อก็หยุดคือกัน
อืม
นะคะแล้วแต่เพิ่น
ส่วนมากเพิ่นให้มามันจะเข้าบ่
เลขรับกทม
เข้า ของเพิ่นอยู่ค่ะ
อืมเข้าตลอด
ส่วนมากสิเข้าแต่ตัวที่เพิ่นวงกลมให้
ครับ จะมี 093 นะครับ กับ 82 นะครับ ให้เน้นๆ
งวดนี้บ่หลายตัวเพิ่นก็เลยบ่วงกลมให้
บ่ครับ
<laughs> ก็093กับ82แค่นั้นค่ะ
ครับ
เลขบหลายโตเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเนาะ
โอเค
โทรนานแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณสำหรับแนวทางน้องพารวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณแนวทางขอบคุณน้อง
ครับขอบคุณ
ะ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ะ สวัสัดีค่ะ
บ